สบายดีพี่น้อง กินขัวแมงแคงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวนาขัวแมงแคงมานี่ แมงแคงพี่น้องแมงแคง ขัวแมงแคงแจ่วกินพี่น้อง แจ่วใส่บักม่วง ขัวแมงแคงแจ่วกิน อาหารบ้านนอกบ้านนาอาหารบ้านเฮา อยากกินแมงแคงก็ไปหาอยากหยังก็ไปหา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องเอ้ยกินอาหารแบบบ้านๆบ่ได้กินซี้นกินไข่น้ำหมูดอก มันแพง กินแบบนี้แหละธรรมชาติ อายุจังยืนเนาะพี่น้อง อาหารบ้านนอก กินแบบธรรมชาติธรรมชาติ กินซี้นหมูซี้นงัวกินซี้นกินไข่กะ มันแพงโลหนึ่งกะแพง อันนี้ยังว่าเราหากินเอง มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อขัวแมงแคงป่นมัน ขัวแมงแคงแซ่บๆกิน ป่นกินป่นใส่บักม่วง มีแต่ตัวไข่ไข่ได้พี่น้องแมงแคง ไข่ ยำแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ตัวไข่ไข่ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์สาวนาบ้านป่าในเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขั้วแมงแคงเนาะกินขั้วแมงแคงนำกันเด้อ